สวัสดีครับ DEN Studio Present นะฮะอุปกรณ์ในการถ่ายวิดีโอจากมือถือ ไปทำ vlog หรือว่าทำในรายการอะไรก็ได้นะฮะผมเคยเอาไมค์ Saramonic ตัวเนี้ยรีวิวนะครับ มันไม่ดังนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้มือถือ Android ที่รุ่นล่างๆราคาไม่แพง แล้วสามารถใช้ไอ้ตัวนี้ได้ แต่ก่อนอื่นผมควรจะใส่เลนส์ตัวนี้ให้มันกว้างๆนะเริ่มตอนที่แล้วเนี่ยตอนที่ผมทดสอบตัวนี้ผมลืมอ่านคู่มืออบอกว่ามันสามารถใช้ได้กับ iOS หรือว่า iPhone นะครับ iPad อะไรเงี้ยผมมาใช้กับมือถือของผมแล้วมันเสียงมันไม่เข้าโอเคไม่เป็นไร ราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วตอนนั้นผมซื้อได้ลดราคาเหลือ แปดร้อย กว่าบาทเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยการใช้แอปพลิเคชันที่ไม่ใช่แอปพลิเคชันกล้องในมือถือตัวเดิมนะครับ ต้องโหลดจาก App Store นะ มันชื่อแอปว่า Cinema เอฟ วี ไฟว์ นะครับ หรือว่า Cinema เอฟ วี ห้า เราเข้าไปในส่วนของการตั้งค่า แล้วมันจะมีให้เราตั้งค่าว่าเราอยากจะใช้เสียงจากอะไร อยากจะใช้เสียงจาก internal internal หมายความว่าไมโครโฟนข้างในตัวเครื่อง หรือจะใช้ external external ก็คือเสียงจากไมค์จากข้างนอกนะครับ แล้วเราก็เลือก external ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ ไม่ใช่ใช้ได้แค่ Saramonic นะครับที่จะสามารถใช้ได้ แต่ไมค์อื่นๆที่เราซื้อมาให้ผมซื้อมาร้อยกว่าบาทใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองถอดไมค์ที่ติดปกเสื้อผมออกนะครับ มาเดี๋ยวผมจะถอดออกแล้วนะครับ มันจะดังตึ๊ดๆนิดนึงนะ หนึ่ง สอง สาม
ตอนนี้ก็จะเป็นเสียงจากมือถือของผมนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเสียงแบนๆหน่อย มันจะไม่ทุ้ม มันจะไม่ไม่มีมิติ มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้สำหรับโทรศัพท์ คือเสียงรอบข้างเนี่ยไม่ว่ามันจะมีอะไรเข้ามาเนี่ย มันจะตัดเสียงรบกวนแล้วก็จะเป็นเสียงที่เคลียร์ แต่มันจะเบาแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ตัวนี้นะครับ Saramonic smartMic ของผม มา หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ตอนนี้ผมก็ใส่ไมค์ลงไปแล้วนะครับ แล้วสังเกตดูไหมครับ มัน มันจะได้ยินเสียงรอบข้างด้วยเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเสียงมันก็ออกมาโอเค สำหรับใครที่ใช้สมาร์ทโฟนระดับสูงนะครับ รุ่นท็อปหรือว่า iPhone เนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับ smartMic หรือว่าไอ้ไมค์ปกติดปกเสื้อของผมเนี่ยมันใช้ได้ แต่ถ้าใครที่ใช้ไม่ได้นะครับ เรามีทางเลือกก็คือโหลดแอปพลิเคชันชื่อ Cinema เอฟ วี ไฟว์ นะครับ ใช้ในการแบบถ่ายวิดีโอบวกกับไมโครโฟน เสียงมันจะได้เข้าด้วยนะ เนาะ ลองไปใช้กันดูนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวถ้ายังไม่นี่ เดี๋ยวผมจะลองถอดเสียง Saramonic อีกทีนึง จะได้เห็นชัดๆว่าเสียงมันต่างกันยังไง คือเสียงของกล้องธรรมดานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูเสียงของ เสียงของไมค์ที่ติดปกเสื้อนี่คือไมค์ติดปกเสื้อราคา
ร้อยยี่สิบบาท ลองตัดสินใจดูนะครับว่าไมค์เสียงมันเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆคือเรามีแอปพลิเคชันนี้ที่ช่วยเราได้เยอะมากๆ โอเค DEN Studio เดี๋ยวคราวหน้าจะมีอะไรดีๆนะครับ เดี๋ยวจะ พยายามตัดคลิปแล้วก็ อัพคลิปแล้วพยายาม หาคอนเทนต์ดีๆมาลงนะครับ โอเค ก็ใครที่มีไอเดียดีอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ซึ่งผมก็เริ่มทำ YouTube นะ ลองผิดลองถูกหลายๆอย่างนะ ทั้งซื้ออุปกรณ์ทั้งนู่นนั่นนี่นะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะครับกับ DEN Studio วันนี้สวัสดีครับ